กราบนมัสการท่าน Ajahn ควรจะทำอย่างไรถ้าเป็นคนขี้หึง อาจจะเปิดให้ พวกเราช่วยกันตอบก็ได้นะที คือหนึ่งก็ต้องถามตัวเองว่า ขี้หึงนี่ทุกข์หรือสุข ว่ารู้สึกอย่างนี้มันทำให้เรารู้สึกชีวิตเรา เบิกบาน หรือว่า ทำให้ชีวิตเราแย่ลง เราต้อง พิจารณาให้เห็น ทุกข์ให้เห็นโทษ ของ ความคิดอย่างนี้ แล้วก็เห็นคุณเห็นประโยชน์เห็นความสุข ที่จะเกิดขึ้นจากการไม่เป็นอย่างนี้อันนี้เพื่อจะเกิด แรงดลบันดาลใจที่จะเปลี่ยนนิสัย มีเรื่องนิสัย เหล่านี้ มันก็เกิดขึ้นได้โดยหลายกรณีอย่างเช่นบางทีก็มีประสบการณ์ตอนเด็กๆหรือว่าในอย่างหนึ่งที่ถูกทอดทิ้งหรือว่าเราหวังและให้ความสำคัญกับ คนอื่น มากเกินไปก็คือที่บอกเมื่อวานนี้ไม่มีอะไรที่เป็นหลักของตัวเองมันก็ว่าฝากความหวังในชีวิตฝากความหวังในความสุขในชีวิตทั้งหมดอยู่กับคนใดคนหนึ่ง มานั้นเราก็เทียบกับถ้าเราจับอะไรแน่นๆนะจับอะไรแน่นๆเนี่ยมันก็จะสั่นใช่ไหม ยิ่งแน่นยิ่งสั่น แต่ถ้าเราจับไว้พอดีพอดีมันก็นิ่งได้ นี่เรา ในความสัมพันธ์ใน relationship กับคนอื่นเนี่ยถ้าเราหวังอะไรมากก็เหมือนคนนี้แหละที่จะ ชีวิตของเราเนี่ยถ้าไม่มีคนนี้แล้วเราจะแย่ไม่อยากจะอยู่แล้วชีวิตเราจะไม่มีความหมายอะไรเลยอันนี้มันจะเป็นบ้าแล้วฮะใช่ไหม มันไม่ใช่โรแมนติกมันตรงกันข้ามกับโรแมนติกนะคิดอย่างนี้เป็นโรคจิตซะแล้ว คือเรามันเป็นการดูถูกตัวเองด้วยใช่ไหม ถ้าเราคิดว่าคุณค่าชีวิตเราก็ขึ้นอยู่กับคนนั้น แต่คนนั้นรักเรานี่ชีวิตดีคนนั้นรักไม่รักเราแล้วชีวิตเราแย่ แม้ตัวเราไม่มีอะไรเลยอ่ะ ไม่มีอะไรที่เป็นของเราฮะที่ไม่ขึ้นอยู่กับคนอื่นมันก็ควรจะมีนะฮะอย่าไปดูถูกตัวเองถึงขนาดนั้น นั้นก็พยายามหาที่พึ่งภายในหาหลักชีวิตภายใน แล้วก็คอยปรับความสัมพันธ์กับคนรอบข้างดังนั้น ทีนี้ แต่ในระยะสั้นก็นั้นก็เป็นโครงงานระยะยาว ในระยะสั้นนะก็ คืออย่าด่วนสรุป ให้ใจเย็น อย่าง อันนี้ก็เป็นเรื่องของศีล คืออย่าไปสำคัญมันหมายมากว่า เขาพูดกับคนนั้นเนี่ยดูสายตาดูน้ำเสียงฟังน้ำเสียงแล้วก็มัน รู้สึกหึงแล้วก็รู้สึกไม่พอใจแล้วบางทีก็เป็นแค่ ความคิดปรุงแต่งของเราคือถ้าคอย ระแวง คอย จะดูว่าแฟนเราเป็นยังไงก็มีอะไรคือ ผู้เป็นเพื่อนหรือเป็นแฟนก็คงจะรู้สึกอึดอัดรำคาญ ก็กลายเป็นว่าสิ่งที่เรา หวงแหนมากที่สุด เราก็เองก็เป็นฝ่ายทำลาย บางทีเราก็ต้องไว้ใจซึ่งกันและกันบ้าง แล้วก็รู้จักปล่อยวาง ถ้าไม่ใช่ว่าเขาวางโทรศัพท์แล้วกดว่าเบอร์สุดท้ายคือเบอร์อะไรก็กดเช็คดูว่าเป็นเบอร์ที่เรารู้จักหรือเปล่าอะไรเนี่ยนี่เองที่ไม่สงบแล้วนะ การที่เราจะแต่งงาน หรือคบกับใครเป็นสิ่งที่กำหนดไว้แล้วหรือไม่ อ๋อแบบ โอ้ตั้งแต่ชาติก่อนใช่ไหมมันแบบนั้น บุพเพอะไรอะที่บุพเพอันนี้ฮะ โอ้อาตมาว่าคง อาจจะมีส่วนฮะคือถ้าเรา แค่จะคนที่เราพบกันในชีวิตประจำวัน นี้ก็ส่วนมากก็เป็นคนที่เราเคยคบตั้งแต่ชาติก่อนคือบางทีเราทุกคนก็เป็นใช่ไหมเจอครั้งแรกมันก็จะรู้สึก ทำให้รู้สึกว่า รักแรกพบอะไรเงี้ยก็ไม่ใช่ love at first sight แต่ว่าบางทีก็รู้สึกถูกจริตกันรู้สึกพูดคุยกัน แบบได้เลยตั้งแต่เจอครั้งแรกบางคนเนี่ยรู้สึก มีอะไรที่มันไม่อยากจะ เข้าใกล้คนนี้ โดยที่เขาไม่เคยทำอะไรกับเรามาก่อน แต่ผมเป็นความรู้สึกอย่างหนึ่ง ซึ่งก็เป็นไปได้เหมือนกันก็เป็นผลจากประสบการณ์ ในชาติก่อน แต่นั้น ก็เป็นแค่แนวโน้มเราเป็น แต่ว่าไม่ใช่ว่าเป็นชะตาชีวิต เพราะว่าเราเกิดเป็นมนุษย์เราก็มี โอกาสที่จะเป็นอิสระจาก กรรมเก่าก็ได้ นั้น <coughs> นี่สมมติว่าเราสองคนไปเจอกันมันรู้สึก ทันทีเลยว่าโอ้ยน่าจะเคยเป็น สามีภรรยา หลายภพหลายชาติแล้ว อันนั้นก็ไม่ใช่ว่าเพราะฉะนั้นชาตินี้เราก็ต้องแต่งงานสิ เราบอกว่าอาจจะบอกว่า เพราะฉะนั้นชาตินี้ก็เป็นโอกาสที่ดีจะได้เลิกสักทีฮะ <laughs> จบแล้วนะชาตินี้ ตัดสายสัมพันธ์ให้มันขาดไปเลย <laughs> ก็มันไม่ใช่ว่าเพราะว่าในชาติก่อนเคยเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นชาตินี้ก็ต้องต่อ ใช่ไหม ต่อก็ได้ไม่ต่อก็ได้มันเราก็ อยู่ที่ ว่าเราจะมีความสุขที่กันหรือเปล่าถ้าเคยแต่งงานและทะเลาะกันทุกภพทุกชาตินี่ไม่แต่งงานจะดีกว่าที่